โอ้ยโดนหัวไปแล้ว
แต่ชุบครับสุดหล่อ
ต้องวิ่งออกมา
แจกกิ้วไปเลย
โดดไปชุบพี่กิ้วอย่ากิ้วขึ้นมา
เอาวงเข้าวงเข้าวงจะได้ต่อ
หาลูกเกิดดิ
หนูต้องฆ่ามันก่อน
ดาวตัวน้อย
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยไม่งั้นมันไม่โหลด สวย
โอ้จะอะไรแล้ว
เกิดมาครับ
ปลาหมอ
ไอ้พวกกาก
ทำไมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาปากเป็นอะไรตาย
เจริญเจริญนะ
มีเหรียญ
กูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย กูตายอีกแล้ว
พี่มีสองแล้ว
กูทำอะไรผิดวะกับชีวิตกูนี่กับชีวิตเกมเนี้ยกูก็ไม่เคยด่า Garena FreeFire สักครั้งเลยนะกูเคารพเกมตลอดเติมก็เติมเกมเติมทุกอย่างแม่งทำกับกูไว้เจ็บปวดตลอดเลยใครด่า FreeFire กูป้องกันปกป้องตลอดแม่งทำกับกูตลอดเลยโดดสลิงก็ตายโดดร่มก็ตายทำก็ตาย
มาแล้วน้อง
เฮ้ย เฮ้ยมึงบ้าเปล่ากูยิงไม่ตาย เอาแล้วกูปั๊มยาไม่ขึ้นเลย โอ้ยกูยิงหัวมันไม่ตาย แล้วปั๊มยาก็ไม่เคลื่อนไม่ขึ้น โอ้ยโอ้โหกูตายโอ้ไม่ทันแล้ว
อุ้ยรถกู
โอ้กูยิงหัวไม่ตายตกตัวสวนนั้นก็ไม่ตาย
ยัง
กูตาย กูตายแน่นอนกูตายแน่นอน นั่นไงไม่มีคำว่าคานด้วยนะตายเลยไม่ต้องคานครับกูตายเลยครับน้อง กูตายเลยครับน้องไม่ต้องคานครับผม
มี ยำเอาพี่มานี่ พี่ลงไปนู่นเลย มันไม่มีตัวแล้ว
พี่มาเก็บศพพี่
โอ้ย ตาไปใส่มันดิอยู่ป้อม
ให้กูเข้าวงก่อนเถอะสอยอย่างเดียวเลย ให้กูรอดจากวงก่อนเนี่ย
ว่าอุตส่าห์ได้อ่ะ หมดแมปเลย
โอ้
ไอตัวที่เปิดจุดยังเก็บเลย
เฮ้ยกูยิงดาวแล้วกูยิงดาวแล้ว
นี่อย่ามา เล่นมันเล่น M79
เนี่ยตัว
ในขวามือไม่ขวามือก็ไม่เท่าไหร่
เขาฆ่ามันตายไปได้ตัวเนี้ยตัวผู้หญิงอะ
น่ะเหลืออีกตัวที่โผล่เนี่ย น่ะ ไปเลย
เอามันเจ็บแล้วมันนัดนึงแล้ว เอาพีชีพตัวเองเหรอ
ยิง
มึงพีชีพตัวเองเหรอ สวย ชุบได้ชุบได้
เธอจะไม่ตายอ่ะ
สภาพกูยิงหัวมัน สภาพ